คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงงานในระดับนานาชาติที่คนทั่วโลกเฝ้าติดตามหนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดงานประจำปีเทคโนโลยี Google นะคะ ทุกวันนี้ Google มีคนติดตามทั้งแอปพลิเคชันและฟีเจอร์ไม่ต่ำกว่า สี่พัน ล้านคนทั่วโลก และงานที่จะเปิดเผยความก้าวหน้าเกี่ยวกับเทคโนโลยี ปีนี้ถึงแม้ว่าจะจัดออนไลน์แต่คนก็ติดตามกัน โดยเฉพาะความฉลาดล้ำลึกของระบบแผนที่และ เอ ไอ ที่น่าจะอาจทำให้คนอยากติดตามมากขึ้น และอีกเรื่องก็เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ติดตามรายงานติดตามรายงานจากคุณมณีนาถอ่อนพันนาค่ะ
ปัจจุบันนะคะมีผู้ใช้แอป แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ Google ทั่วโลกมากถึง สี่พันสามร้อยเก้าสิบ ล้านคนค่ะ แต่ถ้าเป็น Active User นะคะที่ใช้ระบบ Android ของ Google นั้นมีมากถึง สามพัน ล้านคนทีเดียวนะคะ และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ต่างๆ ค่ะ เป็นแบรนด์หลายเจ้าทั่วโลกเลยนะคะ ที่ทำงานแล้วก็เป็นลูกค้าของทาง Google อยู่นั่นเองค่ะ และในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ Google จัดงานใหญ่ประจำปีนั่นก็คืองาน Google ไอ โอ ค่ะ ที่บอกถึงนโยบายและก็แนวโน้มทิศทางการพัฒนาเทคโนโลยีของทาง Google ประจำปีนี้ด้วยนะคะ ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือปีนี้มีการพัฒนา เอ ไอ เอ อาร์ Google Lens แล้วก็เรื่องของแผนที่แมปการค้นหาได้มากยิ่งขึ้น ที่สำคัญก็คือมีการพูดถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ที่เห็นได้ชัดเจนนะคะก็คือการพัฒนาของ LaMDA เอ ไอ ค่ะ เป็นการสนทนาในเรื่องของ Dialog หรือว่าบทสนทนาที่มีความฉลาดมากขึ้น อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าไปคุยกับเครื่องบินกระดาษที่ทาง Google เอ ไอ LaMDA เนี่ยนะคะพัฒนาขึ้น ถ้าเราถามเครื่องบินกระดาษว่าพื้นที่ไหนหรือว่าบริเวณไหนที่คุณนั้น landing หรือว่าลงจอดได้ยากที่สุดค่ะ ทาง LaMDA เอ ไอ ที่เป็นเครื่องบินกระดาษก็จะตอบนะคะว่า พื้นที่นั้นก็คือหนองน้ำหรือว่าเป็นแอ่งน้ำเพราะว่าจุดนั้นทำให้เขาเนี่ยเกิดการติดขัดหรือว่า get stuck ประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ และมันก็ทำให้เขานั้นลำบากใจแล้วก็รู้สึกรำคาญมากทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะว่าประโยคสุดท้ายนั้นจะทำให้เห็นได้ว่า มีบทสนทนาที่เต็มไปด้วยอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
Building a more helpful Google for everyone.
Building a more helpful Google for everyone. Google ใช้ประโยชน์กับทุกคนได้มากขึ้น
Morning, everyone.
คือประโยคเด็ดที่จันดาพิชัย
Great.
ผู้บริหาร Google นำมา
At Google, the past year has given renewed purpose to our mission.
เปิดตัวในปีนี้ค่ะ
It's a language model for dialogue applications,
อย่างการพูดคุยมีการใช้เทคโนโลยี LaMDA เอ
and it's open domain,
ไอ นะ คะ เป็นบท สนทนาที่ชาญฉลาด
which means it's designed.
I sense your excitement. Ask me anything.
Tell me what I would see if I visited.
การสาธิตการพูดคุย กับเอ ไอที่เป็นดาว
You would get to see a massive canyon,
พลูโตนะคะ บอกข้อมูลองค์ประกอบลักษณะของ
some frozen icebergs, geysers, and some craters.
ดาวแซวด้วยนะคะว่า หากไปเยี่ยมต้องเอาเสื้อโค้ทหนาๆไป
That sounds beautiful.
ด้วย เพราะที่นั่นมีแต่น้ำแข็ง
I assure you it is worth the trip.
เคยมี ผู้มาเยือน
However, you need to bring your coat,
อย่างยาน New Horizon
because it gets really cold.
แล้วก็บอกความรู้สึกด้วยนะคะว่า
I'll keep that in mind.
ดาวพลูโตเป็นดาวที่สวยงาม
Hey, I was wondering, have you ever had any visitors?
แต่กลัว ถูกหลงลืม และอาจจะถูกจดจำ
Yes, I have had some.
ในฐานะ ดาวเคราะห์
The most notable was New Horizons, the spacecraft.
แคระเท่านั้นค่ะ
We believe LaMDA's natural conversation capabilities have the potential to make information
LaMDA นะคะยังพัฒนาการทำงาน
and computing
ร่วมกันระหว่างภาพ
communicate with each other.
วิดีโอ
They do
ข้อความแล้วก็เสียงค่ะ ให้ผู้ใช้งานมาร่วมทดสอบด้วยนะคะ เพื่อให้ LaMDA เรียนรู้ได้มากขึ้น เช่น การสั่งด้วยเสียงค่ะ อย่างถ้าหากเราดูวิดีโอนะคะ เราสามารถสั่งด้วยเสียงว่าช่วยกรอภาพที่สิงโตคำรามตอนพระอาทิตย์ตกดินให้หน่อย ตัววิดีโอเองก็จะกรอภาพไปตามจุดที่เราต้องการนั่นเองค่ะ ส่วนเทคโนโลยีการค้นหาค่ะ
Mom is changing the game
ก็จะมีการใช้ระบบ
with its language understanding capabilities.
เอ็ม ยูเอ็ม หรือว่า มัม ให้ล้ำลึกมากขึ้น เช่นเราบอกว่าเราเคยไปปีนเขาที่ภูเขาอดัม แต่ว่าในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้ plan จะไปที่ฟูจิที่ญี่ปุ่น ต้องเตรียมตัวอย่างไรนะคะ Google จะบอกเลยนะคะว่า ลักษณะของภูมิประเทศภูเขาทั้งสองลูกนั้น ถือว่าขรุขระพอๆกัน แต่ว่าในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ฟูจิซังจะมีฝนตก ดังนั้นถ้าหากจะไปต้องเตรียมเสื้อกันฝนไปด้วยค่ะ ส่วนเทคโนโลยี เอ อาร์ ค่ะก็จะมี
Gotta scan the floor,
เออาร์ Athlete นะคะ ที่ ใช้กับนักกีฬาก็จะแสดงให้เห็นเลยนะคะว่าถ้ามีการตีลังกาในพื้นที่ตรงนี้จะเป็นอย่างไร
scan the area. Ooh,
และก็ใช้กับเทคโนโลยีแผนที่ด้วยค่ะ
This is very accurate.
ส่วนอีกหนึ่งแอปนะคะที่หลายคนใช้กันแทบทุกวันเลยค่ะ ก็คงจะเป็น Google Map นะคะ ที่ตอนนี้ Google พัฒนาให้ชาญฉลาด แล้วก็สะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้น ด้วยการนำเอาเทคโนโลยี เอ อาร์ ค่ะ มาใช้ให้เห็นสถานที่จริงเลยนะคะ สมมติว่าเราเดินทางไปที่นิวยอร์กไทม์สแควร์ค่ะ นอกเหนือจากจะเห็นพื้นที่ที่เป็น เอ อาร์ ภาพเสมือนจริงแล้วนะคะ ก็ยังสามารถขึ้นตัวอักษรหรือว่าข้อความที่เป็น text บอกสถานที่ด้วย และที่สำคัญก็คือถ้าเดินเข้าไปในตึกนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะว่าตึกเนี่ยนะคะมีแผนที่อย่างไร มีความสูงประมาณเท่าไหร่ แล้วก็มีกี่ชั้นด้วยค่ะ
We're on track to release more than a hundred A I-driven improvements.
Google Maps นะคะจะใช้ตัวหนังสือบอกข้อมูลแผนที่ มากขึ้น
We're adding prominent virtual street signs to help you navigate complex intersections.
ใส่ภาพ virtual ภาพ เสมือนจริง มีสัญลักษณ์บนท้องถนนหรือว่าบอก แผนที่ใน
We're bringing it indoors to help you get around some of the hardest to navigate buildings.
indoor ใน อาคารได้เผื่อวัน หนึ่งไปเที่ยวต่างประเทศก็จะเป็นประโยชน์ มากขึ้นค่ะ ส่วนเทคโนโลยีการช้อปปิ้งหรือว่าการซื้อขายนะคะ
More than a billion times a day,
มี การสำรวจว่าแต่ละวันนั้นมีการซื้อขายผ่านทาง
people are shopping across Google. Shopping inspiration often strikes when we see something we like in the world around us.
Google นับพัน ล้านครั้ง จึงมีแอป Screenshot ช่วย search หาภาพหรือว่า
When you see any screenshots in Google Photos, there'll be a suggestion to search the photo with Lens.
ค้นหาภาพที่ เห็นว่าเป็นสินค้า อะไรค่ะ อย่างรองเท้าของนักกีฬาคนนี้จะ
You'll see organic search results to help you find that pair of shoes
ช่วยค้นหาด้วย ภาพ บอกรุ่นราคาแล้วก็ร้าน ค้าด้วย
or browse similar styles.
ส่วน Google Photos นะคะ ปัจจุบันพบว่ามีภาพและวิดีโอใน Google มากกว่า สี่ ล้านล้านภาพ โดยจะช่วยจัดระเบียบรูปภาพที่มีลักษณะคล้ายกัน รวมเป็นอัลบั้ม แล้วก็สามารถเก็บหรือว่าลบภาพที่ต้องการทิ้งได้ค่ะ มีซอฟต์แวร์ที่ช่วยปรับแต่งรูปภาพด้วยนะคะ ไม่ว่าจะมีสีผิวแบบไหน ก็จะปรับภาพให้สีผิวดูธรรมชาติและเรียบเนียนขึ้นค่ะ ส่วน Android สิบสอง นะคะ ตอนนี้มีการสำรวจว่ามีผู้ใช้งานที่เป็น Active User ถึง สามพัน ล้านคนทั่วโลกค่ะ เปิดให้ผู้ใช้งานร่วมออกแบบสร้างสรรค์ด้วยกันหรือว่าเป็น Co-creation นะคะ ออกแบบเปลี่ยนรูปลักษณ์ เปลี่ยนสี เปลี่ยนโทนตามความรู้สึกของผู้ใช้งานด้วย Google ยังร่วมมือกับทาง Samsung ค่ะ ให้อุปกรณ์ต่างๆ แสดงผลได้มากขึ้น Google Lens ท่องโลกการ
Around the world, people use, for instance, you can easily snap a photo of a science problem,
ศึกษาใช้กล้องส่องไป ที่เว็บไซต์ การสอน ช่วยนักเรียนแก้ ปัญหาโจทย์ได้
and Lens will provide learning resources.
ค่ะ ขณะที่แอป Health ด้านสุขภาพค่ะ
We've been working to make mammography research study
พัฒนา เอ ไอ ช่วยแพทย์อ่านผลแมมโมแกรม
to better understand how A I can apply to the breast cancer screening process.
หาสิ่งผิดปกติของ การทำ เอ็กซเรย์เต้านมค่ะ
It's early,
เทคโนโลยี Project Starlight นะคะมีภาพสามมิติขณะทำวิดีโอคอลได้
currently available in just a few of our offices. High-resolution cameras and custom-built depth sensors will capture your shape and appearance from multiple perspectives.
เหมือนกับเราคุยกับเพื่อนอยู่ในห้องเดียวกัน แม้ว่าจะอยู่คนละที่ ค่ะ หรือเทคโนโลยีเพื่อผู้พิการ
And we have developed a breakthrough light field display that shows you the realistic representation of someone sitting right in front of you.
ตอนนี้กำลังเตรียม generate วิดีโอ คอลที่มีซับไตเติล พัฒนาจากเสียงพูดเป็น ตัวอักษรแบ บสดๆได้อีก ด้วยค่ะ Google Meet Workspace ที่เหมาะกับสำนักงาน เหมาะกับการ work from home ในช่วงนี้ หรือช่วยตรวจสอบประวัติการใช้งานแอปอะไร ประเภทอะไรตามไทม์ไลน์ มี ที พี ยู วี โฟร์ Pod สี่พันเก้าสิบหก ชิป พัฒนาสู่ควอนตัมคอมพิวเตอร์ค่ะ มีการสร้างแคมปัสบนเนินเขานะคะ ที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ แล้วก็พลังงานจากความร้อนใต้ดินด้วยค่ะ เทคโนโลยี Eco Friend Routes นะคะ บอกเส้นทางประหยัดพลังงาน เส้นทางปั่นจักรยาน หรือบอกเส้นทางการเดินทางของรถยนต์ คำนวณเวลาการเดินทาง คำนวณคาร์บอนที่ปล่อยออกมาด้วยค่ะ แต่ว่าปีนี้จะจัดแบบออนไลน์นะคะ แต่ว่ายังพัฒนาฟีเจอร์หลายอย่างที่น่าสนใจ ตอบโจทย์การใช้ชีวิตยุคออนไลน์ประจำวัน และเห็นถึงกระแสการพัฒนาเทคโนโลยีของผู้ผลิตหลายเจ้าทั่วโลก ที่เน้นต่อการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในปีนี้ด้วยค่ะ มณีนาถอ่อนพันนา Thai PBS รายงาน